มีความคิดว่าครั้งหนึ่งอยากจะได้คุยว่า พี่แอ๊ด คาราบาวคิดอะไรอยู่บ้าง น่าจะมีมุมมองอะไรเยอะมาก เพราะว่าคนระดับ genius ระดับนั้นเนี่ยน่า ไปคุยด้วยมากๆ
ปกติเวลาพอไปไหนพอไปด้วยรถแท็กซี่นะพอขึ้นไปเลยนั่งปุ๊บนะก็เปลี่ยนทันทีเลยเพื่อชีวิตมาเลย <laughs> และส่วนใหญ่เป็นคาราบาว
โอ้วันนี้ผู้ยิ่งใหญ่
สวัสดีครับพี่ สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
ไหนบอกไอ้ขุนจะมา
ใหญ่ครับ
เหรอดีครับ ไอ้ขุนจะมาไม่มา
ฮะคนละขุนครับ
เหรอ
ผมผมก็ชื่อขุนครับ
ไอ้นี่ขุนเหมือนกัน
คือตอนนั้นตอนที่น้าแอดเรียกเนี่ย ก็ ก็นึกดีใจว่าโอ้เราพอมีชื่อเสียงอยู่บ้าง ปรากฏเป็นขุนทองอสุนี เสียใจ
ไก่มันบอกขุนทองอสุนี
อ๋อไม่ใช่
เอ๊ะขุนมันมาทำรายการได้ด้วยมันได้
จำเพลงเหรอ
ได้แต่ดูไพ่
ไม่รู้ผมก็ไม่รู้ตัวพี่
ไอ้นี่ไอ้
งงเลย เป็นไง
เห็นพี่แต่งตัวแบบนี้ผมว่าพี่ล่ำกว่า
ใช่ใช่วิ่งทุกวัน ตอนหลังนี่มาวิ่งเมื่อล่าสุดนี่สองปีกว่าแล้ว ที่วิ่งติดต่อเนื่องกันทุกวันนะ
พี่วิ่งสนามหรือพี่วิ่งบนลู่ครับ
โอ้ยเห็นได้หมดอยู่โรงแรมก็วิ่งในโรงแรม คือวิ่งตามถนนท้องถนนไปเลย คือลง ลงมาก็ มุ่งหน้าไปตรงไหนที่มันไม่มีแดดนะวิ่งไปเลย
ช่วงนี้เหมือนเคยคุยกับพี่ไว้อะว่า วงการเพลงมัน มันเริ่มหากินลำบากนะยิ่งโดยเฉพาะพวกนักแต่งเพลงเนี่ยมันลำบาก อย่างพี่
ศิลปินยังไม่ค่อยเท่าไหร่
ยังเป็นกรรม ยังเป็นกรรมยังเป็นศิลปิน
และ
และกรรมกรแห่งชาติ
กรรมกรใช่เลย
คือยัง ใช่ไหม
นี่เล่นทุกวันเลยจริง
ยังเล่นไอ้ไอ้พวกนี้ไม่รู้จะไปเล่นที่ไหนผมก็เลยจับมันมาทำเป็นพิธีกรรายการทีวีเนี่ย ซึ่งมันก็ไม่ได้ดีอะไรนักหนาหรอก เพียงแต่ว่าเป็นเรื่อง
ดูชื่นชมพี่กล
ๆเออนั่นนะ
มันเป็นเรื่องของความสมเพชเวทนาจะตกงานกัน
เจอพี่แอด อืมเกรง เกรงบารมี เมื่อนั่งอยู่ตรงหน้า รู้สึกแบบตัวเล็กมาก การคุยกันเนี่ย นอกจากจะให้ความรู้เราแล้วยังรับฟังเราแบบในฐานะที่เป็นผู้ร่วมอาชีพกันด้วย happy ที่ได้ไปนั่งต่อหน้าผู้ยิ่งใหญ่ที่สุดคนหนึ่งในวงการดนตรีไทย
ครั้งสุดท้ายที่ผมมานี่ประมาณยี่สิบปีนะฮะตอนมาอัดที่ตอนนี้เซ็นเตอร์สเตจยังใช้งานอยู่ใช่ไหมฮะ
ยังใช้งานอยู่แต่ว่าไม่ได้รับงานทั่วไปละเพราะพี่อัดเฉพาะของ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 ที่วงกับของพี่เอง
อืม แล้วอันนี้คืออะไรฮะเนี่ย
อันนี้เป็นของไก่ไก่เขาจะนอนอยู่นี่ออฟฟิศเขา
ไก่
อืม
ไก่นี่คือผู้จัดการพี่ใช่ไหมฮะ
ครับผู้จัดการคิว
เหมือนผับเลย
ทำคิวทั้งหมด
ผมได้ยินมาว่าเมื่อก่อนนี่พี่
กินหนักดื่มดื่มหนัก
หนักมาก
สูบจัดด้วย
เป็น
อยู่ๆทำอ่ะสมมติบุหรี่อ่ะ บุหรี่นี่กี่ปีละ
บุหรี่ก็ยี่สิบปีแล้ว
เลิก
เลิก ตั้งแต่ปี
ตอนหักหักดิบเลยครับพี่
เอ่อตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด
โอ้
สูบบุหรี่
จากวันละกี่ซองครับ
ยี่สิบกว่าปี
เอ้ยผมนึกว่านึกว่ายังสูบอยู่นะตอนหลังนี่
พี่โทษที
เลิกแล้ว
เออโอ้นี่นานนานนานกว่าที่คิดเลยนึกว่าประมาณนะสักไม่เกินสิบปีนี่
เลิก
ไอ้พวกไอ้พวกนี้ยังสูบเลย
ด้วยซ้ำ
ผมผมเลิกแล้ว พวกนี้มันยัง เต่านามากเลย ทำไมถึงทำให้พี่เลิกสูบบุหรี่
ก็เราเป็นนักร้องแล้วร้องเป็นเป็นเป็นตัวแม่ด้วยมันก็มันมันรับผิดชอบสูงมันพอร้องร้องไปมันมันกระเทือนอ่ะมันมีความรู้สึกว่าเฮ้ยมันเราเดี๋ยวไอเดี๋ยวเจ็บคอเดี๋ยวป่วยอยู่เรื่อยก็เลยตัดสินใจเลิก
มันเป็นเครื่องสร้างเสลดเลยนะ
พอ พอตั้งกันเลิกก็เริ่มตั้งแต่วันแรกที่เลิกก็วิ่งเลย วิ่งวิ่งไป แค่หน้าปากซอยก็คานกลับเลย
อืม
เพราะวันแรกที่ออกกำลังกายนี่สุดโหด สุดโหด
แต่หลังจากนั้นนะก็แล้วก็พยายามวิ่งไปต่อเนื่องในที่สุดวิ่งวันละสิบกิโล
ว้าว
ไปประเทศไหนก็วิ่ง
อืม
วิ่งทุกวันไม่มีวันหยุดคือ
เฮ้ย
ถ้าวันที่
ผมว่าเราจะสนุกแล้วนะเนี่ย
บางทีฝนตกก็ยังวิ่ง ยังไปที่เกาหลีนี่วิ่งแล้วหลงเลย โรงแรมมันเป็นโรงแรมเขาเรียกโรงแรมโอลิมปิก
ต้องสอนนะ
อ่า
เออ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 
เออมันเป็นโรงแรมโอลิมปิกคือมันเคยจัดกีฬาโอลิมปิกที่กรุงที่กรุงที่นั่นแหละอ่าโซเราก็วิ่ง
โซ อ่า
มันเป็นข้างหลังมันเป็นภูเขาเป็นอะไรแล้ววิ่งไปเป็นสวนโอ้โหสวยมาก
เราจะขยับไหม
ทำไปทำมา หลง ต้องเปียกแล้ว
นะสงสัยต้องขยับนะ
Made in Thailand เป็นอัลบั้ม ที่ทำให้เกิดปรากฏการณ์เลย เป็นปรากฏการณ์ของ ประเทศเลยนะ ไม่ใช่เฉพาะวงการเพลง ส่วนตัวแล้วยัง ร้องเพลงในอัลบั้ม Made in Thailand ได้ตั้งแต่เพลงแรกจนถึงเพลงสุดท้ายเล่นกีตาร์ได้ด้วย ให้เล่นวันนี้ก็ยังเล่นได้
เมื่อกี้เราคุยกันต่อจาก ที่ถูกฝนไล่มาพี่ นะผมว่าตรงนี้สวยกว่าอีกนะ
บรรยากาศดี
คือ อยากให้เป็นตัวอย่างกับศิลปินใหม่ๆว่าทำไมพี่สมมติอย่างเรื่องสุขภาพเนี่ย
ครับ
พี่ รู้สึกได้ตอนไหนว่าเฮ้ย
อ่าครับ
นี่ผิดระเบียบมาตลอด
พอถึงจุดจุดหนึ่งเนี่ยเราอย่างอย่างอย่างเรื่องบุหรี่สูบมาหนักวันละ
พิสูจน์มาตั้งแต่
สุดท้ายเนี่ยวันละสามซอง
โอ้โห
โอ้
ตั้งแต่เรียน
วันละสามซอง ตั้งแต่อุเทนถวายเลย
อุเทนเลยใช่ไหม
ตั้งแต่ปีหนึ่งเลยเข้าอุเทนมา
โอ้โหวันละสามซอง
สุดท้ายเนี่ยวันสามซอง
อือหือ
แล้วก็
สามซอง
โยนทิ้งเลยแล้วก็
เออ
จบ
พี่รู้สึกไหมว่าความเปลี่ยนแปลงหน้า
ครับ
หน้าตาความผ่องใสความ
ครับพอเนี่ยพอตัดสินเหล้าเนี่ยเลิกมาสองสามปีสองสามครั้งแล้วนะ
ระวังระวัง
ครับ
แต่พอกลับไปกินอีกมันก็เอาอีก
ครับ
เพราะว่าพอเรายอมยอมมันบอกไอ้สักแก้วนะ
อืม
ครั้งสุดท้ายที่ที่ ที่เลิกไปเมื่อคราวก่อนเนี่ยหยุดไปหนึ่งปีกับหกเดือน
อืม
นะครับสิบเท่ากับสิบแปดเดือน ไปที่เมลเบิร์นมันหนาวมากวันนั้นอยู่หลังเวทีมันหนาวแบบโอ้โหมันไม่มีฮีเตอร์ไม่มีอะไร
นิ้วแข็ง
ก็เลยลิน เหล้าบรันดีของใครไม่รู้มันใส่แก้วเต็มๆเลย
ครับ
แล้วก็ซัดเข้าไปทีเดียวหมด เรียกความอุ่นมาแล้วตั้งแต่นั้นกลับมากูกินตลอดเลย
<laughs> เรียกกลับมาหมด
ยาวมาเลย
เพราะความหนาวครั้งนั้น
ยาวมาอีกสองสองสามปีอะ
โอ้แต่กินหนักมากจริงนะหนักหนัก
แล้วหนักหนักมาตลอดเลย
หนักมาก
เสียงานไหม กินแบบ
ว่าเสียก็เสีย
ครับพี่
แต่ว่าไม่ไม่ไม่เคยเกเรเรื่องงานที่ไปเล่นคอนเสิร์ตนะแต่ว่ามันมันมันก็ย่อมไม่ดีอ่ะเพราะคนเมาอ่ะ
ผลผลิต
ครับ
ออกมาไม่
ผมผลิตก็ไม่ค่อยรับ
ช่วยไม่มันไม่ช่วยอะกินเหล้าแล้วมันแต่งเพลงดีขึ้น
มันช่วยให้เรารู้สึกว่า เสพศิลป์แล้วเรารู้สึกว่าเอ้ยที่เราทำไปแล้วดีแล้วนะเจ๋งแล้วนะแต่พอหลังจาก นั้นเรากลับมาดูโอ้โหแม่งสับเพ่าเยอะมาก
เออ
อ๋อ
อย่างตอนเนี้ย พอเลิกมา
ครับ
แล้วก็เราก็ทำเพลงแต่งเพลงรู้สึกว่าความคิดมัน
อืม
มันดีกว่าตอนกินเหล้า
ปลอดโปร่งกว่า
หันมาสนใจอยากจะ เพิ่มเติมความรู้แทนที่เวลาจะเอาไปนั่งกินเหล้ามาเพิ่มเติมความรู้
ครับ
อันนี้เป็นกับตัวผมนะแต่คนอื่นไม่ว่าเขาแล้วแต่
ครับ
อ่า
พอตอนไม่ดื่มเนี่ย feel มันยังเหมือนเก่าไหมตอนตอนเวลางานเนี่ยครับ
ก็ เพื่อนก็บอกว่าเฮ้ยแม่งไม่มันเลยน่าจะกินว่าเล่นไม่มัน
เออ
อ่า
แต่มาหลังๆนี่เขาไม่ไม่มีคำพูดนี้
ครับ
อืมอืมโอเค
เพราะเราพอผ่านตรงจุดนั้นมาสองปีเนี่ยนี่สองปีแล้ว
ฮะฮะ
ทุกคืนที่ออกไปเล่นก็มีความสุขเล่นโยกไปเล่นไป
อืม ครับ
แต่ไม่ค่อยพูดเท่านั้นเอง
ครับ
อ๋อปกติพี่ก็ไม่ค่อยได้พูดนะในคอนเสิร์ต
เดี๋ยวนี้คือการพูดเนี่ยอันตราย
อ๋อ
อืม
การพูดถ้าจะพูดก็พูดเกี่ยวกับเพลงของเรา
ครับ
อ่า
เมื่อก่อนนี้มักจะพูดที่มีโลโก้
อืมอืม
อ่า
พาดพิง
หัวควาย
ใช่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 
พาดพิงเนี้ย
หัวควายปากหมาภาษาเพลงอ่ะ
รู้รู้รู้
อ่า
ครับครับพี่
เอาออกมาขายได้ได้ชุดหนึ่งหลายหลายแสนตลับ
ครับ
เดี๋ยวนี้เลิกพูดแบบนั้นไม่มีการวิพากษ์วิจารณ์การเมือง
เหนื่อยฟรี
ครับ
เพราะถือว่า
เปล่าเปลือง
มันเป็นเรื่องของ public แล้วก็ให้ public ว่ากันไปเองเราผ่านจุดนั้นมาแล้ว
ทัศนคติ
อ่าฮะ
อืมพี่รู้สึกยังไงที่เวลา พูดอะไรไปแล้วก็อ้าวเดี๋ยว
ตีกัน
เป็นประเด็น
ไม่ใช่เป็นประเด็นเป็นประเด็น
อืม
ใช่ตอนนี้ต้องระวังมากที่สุด
ก็เลย อืม
ยิ่งพวกที่มี Facebook นะ
อ่า
อ่า
อันตรายเผลอเผลอใส่เข้าไปทีเดียวมันกลับมาตอนนี้เป็นปึกเลย
ผมนี่แหละประจำ ที่ผมอ่านมาข้อมูลเนี่ย สมัยนั้นเพลงลุงขี้เมายังโดนแบนเลยเหรอ
เออ
ไม่แรกๆเลย
มันคงงงๆมั้งครับว่าเอ๊ะชื่อคาราคาราบาวเหมือนคาราวานหรือเปล่าหรืออะไรกบวก็งงๆแต่แล้วแล้วก็ไม่มีปัญหา
อ่า
เออใช่ตอนแรกๆนี่ผมพูดจริงๆนะ รุ่นผมตอนนั้นคารายังทันสมัยที่สี่ตุลาอย่างเงี้ย
ครับ
ใช่
คาราวานเข้ามาแล้วพอมาคาราบาวพี่เอ๊ะ
น้ำตาลปลายปลาย
วงเรียนแบบเปล่า
ใช่
ทำไมคาราบาวอ่ะทำไม
ตอนนั้นไปเรียนฟิลิปปินส์และแล้วจริงๆแล้วโดยส่วนตัวแล้วก็ชอบชอบพี่หงายแล้ว
ครับ ครับ
เพราะตอนสิบสี่ตุลาเนี่ยพี่อยู่อุเทนปีสามแล้วก็นั่งฟังแกอยู่ที่ ที่ ที่ไอสนามฟุตบอลตรงมหาลัยธรรมศาสตร์น่ะ
ครับ
ตอนนั้นก็ยังร้องเพลงเปิบข้าวคนกับควายแล้วก็เพลงแรกที่แกร้องไอ้
คนกับควาย
ควาย สารแสงทองตอนนั้นเล่นดนตรี เริ่มเล่นเป็นอาชีพแล้วเล่นโฟกซอง แต่ก็เล่นเพลงฝรั่งเป็นส่วนใหญ่
ร้องเพลงฝรั่ง
อืม
เล่นคอสบี้เนลยังพวกเนี้ยพวกอีเกิล
อ่าอ่า
อ่าเดี๋ยวยังเดี๋ยวยัง
พวกอะไรพวกนี้
ผมนึกว่าผมนึกที่ร้องเพลงฝรั่งไม่ออกเลยนะ
โอ้เมื่อก่อนเล่นตามโรงแรมเล่นเล่นที่เดียวกับป้อมก็เล่นดิกเกนผับ
อ่าใช่
โรงแรมแมนดาริน ที่บีจีเคยเล่น แล้วก็เล่นโรงแรมวินเซอร์ก็เคยเล่นเล็กเล่นอยู่ข้างล่าง
อ่า
อันนี้คือสามสิบห้าปีขึ้น
เล่นอยู่ข้างบน
อ๋อเรายัง
ไปนะ
ใช่
ไม่เจอกัน
ครับ
ฮะใช่ฮะสามห้า
ไม่ทัน
ก็เจอกันที่นั่นเหรอนะ
เด็ก
เล็กเนี่ยเล่น
ไม่ทันเลย
เล่นเอ่อเล็กเล็กเนี่ยมันมันผมเล่นอยู่แอมบาสเดอร์ที่เด็กกันผับอ่ะแล้วเล็กเขามาหาเขาบอก
อ่าฮะ ฮะฮะ
ตอนนั้นผมออกชุดลุงขี้เมามาเขาบอกเอ้ยอยากไปฟังเพื่อนมันร้องสดเขาก็มาหา
อืม
มากับเพื่อนอุเทนต้อมแล้วปรากฏว่า มาก็เลย วันนั้นน่ะเล็กมันก็ขอเพลงลุงขี้เมาขอเพลงหนุ่มสุพรรณแล้วก็บอกเฮ้ยเขาห้ามร้องว่ะเฮ้ยร้องให้ฟังหน่อยดิ มาไหนบางทีก็เลยร้องร้องมันก็ไล่ออกเลย
อุทาหรณ์ของคนรุ่นเก่า มีชายชราเป็นคนขี้เมางานการไม่ทำก็กินแต่เหล้า กินตั้งแต่เช้า ทุกวี่วัน
เพราะมันบอกแล้วว่าห้ามร้องเพลงไทยแล้ว
ไม่ผมไม่เข้าใจว่าเพลงหนุ่มสุพรรณมัน
มันเป็นไทยมันเป็นไทย
เขาห้ามร้องเพลงไทยพี่
ลุงขี้เมา
ก็ห้ามร้องเพลงไทย
ห้ามร้องเพลงไทยเลย
ห้ามร้องเพลงไทยลุงขี้เมา
อ๋ออ๋อห้ามร้องเพลงไทยอ๋อนึกว่าถูกแบนอะไร
ร้องเพลงไทยไปโดนเลย
อืม
ก็ก็เลยเล็กเล็กบอกเฮ้ยงั้นเดี๋ยวมาทำด้วย
อืม
ก็ตั้งแต่นั้นก็เป็นจุดนะพอพอเล็กเข้ามาก็ดนตรีคาราบาวมันก็เลย โอ้ตอนนี้มันไม่ใช่โฟกแล้ว
ฮะฮะ
มันกลายเป็นอะไรที่
ตอนนั้น
มากมาย funky
ครับ
ป๊อปร็อกอะไรมา
ครับ
ก่อนหน้าเป็นศิลปินแห่งชาติจนถึงเป็นศิลปินแห่งชาตินี่มีอะไร
เออ
ไม่เคยไม่เคยมีแม้สักครั้งเดียวที่นึกว่าตัวเองเป็นเป็นใคร
เออ
อืม
ครับ
ไม่เคยก็คงก้มหน้าก้มตาทำเพลงแบบเดิม บางครั้งนึกขึ้นมาได้ว่าเฮ้ยเราเป็นศิลปินแห่งชาติควรจะทำอะไรให้กับชาติมากกว่านี้เท่านั้นเอง
แล้วเป็นศิลปินแห่งชาติเนี่ยได้อะไรบ้าง
ก็ได้เงินเดือนสองหมื่น
อืม ก็โอเคนะ
หักภาษีไหม
ต้องหักเลย
หักภาษีด้วย
แล้วก็ ยังไม่ได้ทำอะไรให้เขาเท่าไหร่ต้องทำ
อ๋อพี่ทำมามากแล้วเพราะว่าพี่ทำมานั่นแหละพี่ถึงได้เป็นไง นะ
แต่ว่าต้องกับกระทรวงวัฒนธรรมเรายังไม่ได้ช่วยอะไรมา
ทุกวันนี้ทำอะไรบ้างตั้งแต่พี่พี่ตื่นเช้าไหมตอนนี้
ตีห้าหกโมงแล้วแต่ถ้านอนเร็ว
นอนกี่โมง
ส่วนใหญ่ก็จะนอนประมาณตีหนึ่งตีสองเพราะว่าหลังจากคอนเสิร์ตหลังจากคอนเสิร์ตเลิก
ก็ไม่เร็วนักนะ
ครับ
ตีสองไม่นอนตื่นตีห้าได้ยังไง
สามชั่วโมงสี่ชั่วโมง
นอน
กลางวันเหนื่อยก็นอนแอบนอน
อ๋อ
เพราะลูกน้องที่มาทำงานเขาจะมาเก้าโมงเช้า
อ๋อ
เราตื่นมาก็ แต่งนงแต่งนั่งแต่งนั่งคิดเพลงที่จะต้อง ทำในแต่ละวันแล้วก็อย่างวันนี้ตื่นมาก็มานั่งคิดลูกโซโล่เพลง
อืม
พอเขามาเราก็อัด
พี่ยังแต่งเพลง
อัด
เยอะอยู่
แต่ง ช่วงหลังๆนี่จะเป็นเพลงที่เกี่ยวกับปรัชญา
ครับ
เกี่ยวกับการเทียบ ชีวิตเกี่ยวกับการดำเนินชีวิตที่ผ่านๆมา
แต่งเพราะนึกออกหรือว่าแต่งคิดว่าจะไปทำอะไร
ยัง ไม่แต่งไว้เฉยๆแต่งไว้แล้วก็มันมีตรงไหนใครอยากได้มีที่ใช้ก็เอาไปใช้อย่างระฆังชีวิตที่วันนั้นเจอดี้ที่ไปออกรายการกันนี้วันนั้นแต่งเพลงระฆังชีวิต ก็คือเขียนถึงเรื่องตัวเองว่า
อืม
เราเป็นใครยังไงแล้วในที่สุดเราจะจะอยู่อย่างไร
อืม
พอดีเขาให้ทำคุณบรรทูลจัดงานวันเกิดให้
อืม
เขาก็ทางทางพรรคพวกเขาบอกให้ทำ ทำหนังสือ ประกอบกับ คัดเพลงมาสิบกว่าเพลง
ครับ
เพื่อเป็นของชำร่วยก็เลยเอาเพลงนี้ใส่เข้าไป
อ๋อ อ๋อ
สุดท้ายคัดเพลงคาราบาวทั้งหมดตั้งแต่ ลุงขี้เมาจนถึง ถึงปัจจุบันที่ชอบแล้วก็ใส่เพลงนี้ประกบเข้าไป
ระฆัง ระฆังชีวิต
มันมีบางเพลงไหมที่มันเป็นเอ่อหมายถึงว่าเก่าๆนะที่มันเป็นทัศนคติทางการเมืองหรืออะไรแล้วถึงวันนี้เกิดความรู้สึกว่าเอ่อถ้าเอ่อมีทัศนคติอย่างทุกวันนี้อยากจะเปลี่ยนหรืออยากจะไม่แต่ง
โอ้ยมี
เนี่ย
ความคิดของคนเรานะมันไม่เคยมันไม่เคยถูกต้องเสมอไปหรอก
ฮะฮะ
บางทีต้องใช้เวลากับมันแล้วมานั่งดูเหมือนหนังสือที่เราเขียนไป
ฮะ
ครับ
บางทีพอเขียนไปแล้วโอ้อยากจะมาแก้ชิบหายเลย
ฮะ
อืม
อย่างเชกูวาร่าเนี่ยเพลงเช
ฮะ
ฮะฮะฮะ
เยเชยังไม่ตายถ้าเป็นวันนี้ไม่แต่ง
ฮะ
อ่
แน่นอน
ฮะฮะ
า
เชยเชย
ทำไมอ่ะ
อ่า
ว่ามันเหมือนกับเล่าประวัติแบบไม่มีอะไรที่มันเป็น
อ๋อ
อ๋อ
จุดจุด จุด
แต่แต่ก็ไปอยู่ท้ายสิบล้อนะเชยังไม่ตายนะ <laughs> เอาจริงๆอยู่จริงๆอยู่จริง
เพราะเราเห็นไงเห็นอยู่ท้ายสิบล้อ
เออ อ๋ออ๋ออ๋อโอเค
นักดนตรีเนี่ยการเข้าไปเกี่ยวข้องกับการเมืองเนี่ย มัน
มันมันมันเป็นเรื่องบังเอิญลมพัดลมเพเข้าไปตอนนั้นพอพอหลังจากสิบสี่ตุลาหลังจากหกตุลาแล้วเนี่ยได้ไปรู้จักขบวนการ
อื
ขบวนการพรรคคอมมิวนิสต์แห่งชาติโดยการมีมีมีจัดตั้งมาติดติดต่อแล้วก็จัดตั้งเราเป็นสหายในที่สุดก็ทำงานให้เขาเป็นคนทำเมเดินเมให้กับเขา
ม ครับ
รับส่งพวกเนี้ยพวกที่อยู่ในป่า
เหมือนไปรษณีย์
เอาเอาใช่ใช่ เป็นเหมือนไปรษณีย์ไกลๆรับคนออกจากป่ารับคนเข้าไปส่งในป่ารับคนป่วยมารับ
ครับ
เมหน้าหน้าที่เมมันเป็นหน้าที่ที่ทำจนปีสองหกเลยถึงเลิกตอนนั้นเป็นคาราบาวแล้ว
แล้วที่เลิกเพราะหกสิบหกครับ
เพราะแพ้
สองสาม
เพราะ
แพ้
ตอนหกสิบหกทับสองสามเนี่ยพวกคอมมิวนิสต์กลับกลับบ้านมากไปรับทุกวันเลย
กลับมาจากออกมาจากออกมาจากป่า
ไปรับมาไปรับ
พี่เป็นคนรับ
ไปรับ
มา
อยู่แล้วนี่ครับผม
มาอ๋อ
ไปรับมา
แนะนำยังไงเวลาใครมาถามพี่ว่าเออจะแต่งเพลงทำอย่างไร
อืม
ก็ก็จะบอกเขาเริ่มจากง่ายๆที่เราคิดได้อยู่ในหัวก่อนแล้วค่อยๆไปแล้วก็มาพร้อมผิดพลาดแล้วก็จะ ครั้งที่หนึ่งครั้งสองเมื่อเราหัดเดินนั่นแหละก็ดูตัวตัวเราสมัยเด็กเลย คลานมาก่อน
ครับ
คืบมาก่อนแล้วก็คลานแล้วก็ค่อยตั้งไข่เดิน คนเราต้องเริ่ม เริ่มทีละขั้น
ครับ
ก็บอกเขาบอกว่าอย่าไปท้อเพียงแต่ว่าเรา ต้องอดทนกับมันแล้วก็พยายามทำทำแล้วก็พัฒนาตัวเอง
เอางี้ ในฐานะนักแต่งเพลงรุ่นน้องเอาเพลงมานำเสนอ
เออเพราะ
พี่อาร์ตคือ
<laughs> ผมเอาเอา inspiration
อ่า
อ่า
จากวงจากคาราบาวแล้วก็จากพี่มาลองแต่งเป็นเพลงหนึ่งเพลงเดี๋ยวผมจะขออนุญาตเล่นให้พี่ดู
อ่า อ่าเดี๋ยวลองไปมาร้อง
ไม่เคยชอบเพลงคาราบาว ไม่รู้เรื่องราวของวงเน ไม่เคยรู้จักพี่แอดรู้จักพี่เล็กเมื่อตอนเด็กๆไม่ซื้อซีดี ไม่มีเขาควายในห้องนอน ไม่มีแว่นตาอย่างพี่เทียรี โอ้ยมุสาวาทาเวรมณียาสาภีให้ตัวเอง ก็ดันไปจีบติ่งเกาหลีเป็นติ่งทูเอนนี่วันมันโหนกอย่างฉันเลยต้องเกรง ต้องซ่อนรอยสักกะโลกควายบนอกตรงกับหัวใจจะเป็นจะตายต้องไม่ให้เห็นไม่เคยร้องเพลงคาราบาว เพลงวันนี้พกไม่เคยเล่น จะไปให้ถึงกรุงโซลต้องใจเย็นๆจีบได้ค่อยเป็นโอป้าคาราบาว
โอป้าคืออะไร
โอป้าคือเวลา
แปลว่าพี่ครับ
หนังเกาหลีครับเขาจะเรียกพี่ที่รักเวลาอย่างนี้โอป้า
โอป้า
อ๋อ ป้า
พยายาม คือเรื่องคือพยายาม
ดีดี
บอกว่าตัวเองไม่ใช่แฟนคาราบาวนะเพราะเดี๋ยวไปจีบติงเกาหลี เดี๋ยวเขาไม่ชอบรอยสัก
แต่ว่าแต่ว่าสักเทีย
รอยสักปิดไว้ก่อน
ร้องไปสักครึ่งหนึ่ง <coughs> ก็รู้สึก <coughs> เอ้ยนี่เราล้อเขาอยู่เนี่ยแต่เป็นการล้อแบบด้วยความเคารพนะครับล้อด้วยความเคารพอย่างสูง
พี่แว่นครับ นั่นขนาดพี่เกรงนะครับพี่จัดเต็มเหนียว นี่ถ้าพี่ไม่เกรงเนี่ยผมว่าพี่ คงขอแนทออกอัลบั้มคู่แน่เลยอะ
ก็ทุกคนก็สามารถที่จะทำได้มี มีจินตนาการแล้วก็ถ่ายทอดมาแต่ว่าก็ต้องพัฒนาเรื่องของดนตรีด้วยนะที่จะ จะทำให้มันดีขึ้นเรื่อยๆก็ตรงนี้ต้องศึกษาต้อง อย่างสมมติว่าอย่างพวกเรานักแต่งเพลงเราก็คงจะไม่ไม่ได้ฟังเพลงเหมือน อันนี้บอกทุกคนในวงตลอดเลยว่าเวลาฟังเพลงเนี่ย ให้ analyze เพลงในหัว
อืมอืมอืม
อย่าฟังแล้วก็ฟังแค่ผ่านๆต้อง analyze ว่าเขาเริ่มจากคอร์ดอะไร
สัญญาหน้าฝน
เขาไปคอร์ดไหนต่อ ท่อนท่อนท่อน verse หนึ่งสองเนี่ย เป็นยังไงพอท่อนแยกเนี่ยเขาเริ่มเขาวางคอร์ดไปอย่างไรเขาเปลี่ยน เปลี่ยนพวก composition ตัวโน้ต หักไปยังไงเนี่ยแล้วมีคอร์ดที่แปลกๆอะไรบ้างอะไร
ก็มีหลายเพลงที่เป็น happening ของคาราบาว
อะไร
อย่าง บัวลอยไงพี่
เออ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 ถามเรื่องเออถามเรื่องนี้ดีกว่าทำไมยังไง
ทำไมทุกครั้งที่ขึ้นบัวลอยต้องตีกัน
บัวลอยเจ้าเพื่อนยากทำไมจากเร็วเกินไป บัวลอยอยู่ที่ไหนเคยรู้บ้างไหมโลกที่ทำเธอ ชื่อบัวลอย
จริงๆมันจะอยากตีกันนานแล้วแต่พอรู้ว่าบัวลอยแม่งจะเลิกแล้วนี่หว่า
อ๋อ อ๋อ
ตีกันหน่อยว่าไอ้เหี้ยเดี๋ยวไม่ได้ตี
บัวลอย
ไม่ไม่ไม่ตีตอนนี้ไม่รู้จะตีตอนไหน
เข้าใจนะฮะเข้าใจ
อ๋อโอเค
มันจะเลิกแล้วไอ้เหี้ยรีบตีรีบตีไอ้เหี้ยเดี๋ยวจะเลิกแล้ว
อ๋อ
เอาตกลงมันตี
ตีเพราะจะเลิก
กันเพราะเพลงเร็วหรือเพลงช้าหรือเพราะจะเลิก
มันชอบตีเพลงช้ามากกว่าพอพอนางงามตู้กระจกหรือแม่สายแม่งเอาแล้ว
เร็วเร็วไม่ได้เร็วยังดีดอยู่
เพลงเพลงเพลงเร็วยังอย่างนี้อยู่ไงพอเพลงช้าปุ๊บโอ้เบื่อ
อ๋อแปลว่าแปลว่าส่วนใหญ่แล้วพี่แอดเอาบัวลอยไว้ท้ายๆ
หรืออะไร
แล้วก็เป็นการรู้กัน
ทุกครั้งที่เล่นเนี่ยก็คือ คาราบาวนี่จะมีเป็นวงที่ไม่เหมือนวงไหนในโลกต้องจบด้วยบัวลอย ถ้าถ้าไม่จบด้วยบัวลอยเนี่ยมันเหมือนคนดูบอกเฮ้ยยังไม่จบ ต้องบัวลอยก่อน
เออ
อ๋อ
แล้วพี่แก้ปัญหาไงเวลาอยู่ทุกครั้งเลยว่าเกือบทุกครั้งเวลาไป
ทุกครั้งที่เล่นต้องบัวลอยแต่ว่ามัน
หมายความว่ามี
หมายหมายถึง
ไม่ตีไม่หรอก
อ๋อไม่ไม่ตีทุกครั้ง
ตีกัน
น้อยน้อยครั้ง
ใช่ไหมครับน้อย
แต่ทีนี้เออใช่เพราะว่าแฟนมันก็โตขึ้นมานี่
แล้วอีกอย่างหนึ่งเราก็ ปัญหาเรื่องการจัดการ การจัดการมีตำรวจมี
อ๋อ
security
แต่ตอนสมัยก่อนหนักมากเนี่ยตอนสิบปียี่สิบปีที่แล้ว
อยู่ที่พื้นที่ อยู่ที่พื้นที่ด้วยทุกวันนี้ก็บางพื้นที่ก็ยังมี
อืม
ที่มันทะเลาะกันนะคนในท้องถิ่นมันทะเลาะกันอย่างแถวสุพรรณเมืองกาญพวกเนี้ย
โกรธไหม พี่โกรธไหม
พระสุพรรณเขาอยู่แล้ว
แถวปราณเนี่ยโอ้โหเด็กเกเรเยอะ
อืม มันซัดกันพี่เลิกเลยไหม
มันอยู่ แล้วก็ห้าม ก็ขู่มันนะแต่ไม่ได้เลิกหรอกขู่มันแล้วก็ดูลาดราวถ้าไม่ถ้าไม่ไหวถึงขนาดมีปืนมีมีประทัดยักษ์เยอะๆมันก็ไม่ไหวอันนั้นก็ต้องหยุด มันอันตราย
อ่าแล้วในฐานะที่พี่เป็นศิษย์เก่าสถาบันที่กำลัง อย่างตอนเนี้ยมีปัญหามีปัญหาเนี่ยเรื่องไหนๆก็เรื่องตีกันเนี่ย
อ่าอ่า
พี่มีคำแนะนำไหมว่ามันน้องๆมันควรจะเป็นยังไง ทำไมยังเป็นปัญหาสังคมอยู่
มันจริงๆแล้วมันไม่ใช่ปัญหาของอุเทนกับช่างกลอย่างเดียวมันเป็นปัญหาของวัยรุ่นปัจจุบัน
อืม
ที่มันยังที่มัน เข้าใจผิด
อืม
เข้าใจเข้าใจว่าเออ
สถาบัน
คลั่งสถาบันคลั่งอะไร
นะ
ทำทำไม
ต้องตีกันครับพี่
ถึงทำไมมันมีประวัติมานานยาวนานแค่แค่นั้นเอง
มันอยู่ใกล้กัน ก็แค่นั้นเองแค่ช่างกลกับกับอุเทนนั่นแหละแม่
ช่างกลกับช่าง
แค่นั้นเอง
ก่อสร้าง
ก่อสร้าง
อ๋อช่างกลกับช่างก่อสร้าง
แค่นั้น
ช่างกลกับช่างก่อสร้าง
อ๋อ
เขาเขาโจทย์ตลอดกาลอะไรประมาณ
อ๋อ โอเคยังไงวันนี้ ก็ได้ เรื่องสนุกสนุกของพี่มานะครับก็ ต้องขอบพระคุณพี่แอดมากนะครับที่ให้โอกาสมาเยี่ยมเยียนวันนี้
ครับเช่นกัน
แล้ววันหลังถ้านึกอะไรออกผมจะขอมาเยี่ยมใหม่อีกนะครับถ้ามีประเด็นนะครับ
ยินดีเลยครับ ครับ
ครับวันนี้ขอบพระคุณพี่แอดมากครับพี่ครับ
ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
ครับเช่นกันครับ
สูง
สูงไปแต่นี่สูงไป
ไป นี่มาร้องในพื้นที่ของเขาเลยเนี่ยพี่ว่าผมจะสั่นนิดๆไหมครับ เอาใครเคยทำอย่างนี้บ้างเออร้องเพลง แบบสไตล์ คาราบาวให้พี่แอดฟัง
อ๋อมีที่
สวัสดีครับพี่สวัสดี
อ่า
โย
อ่า
โย โย โยนี่ว่ะ
เราจะเรียนเสียงเครื่องดนตรีเท่าที่ปากคนทำได้ บังโก้
ผมหนีไปแล้วผมเจองูเจอแขกแล้ว วันนี้คอซองมาสัมภาษณ์ Double Tap เราเลยขอสัมภาษณ์กันด้วยเพลงแรป